เปิดเพลงได้
เออ เฮมานั่นแหละ สบายดีพี่น้อง ได้ยินอยู่บ่เสียงรถดังเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ลงเล่นน้ำคลอง
พี่น้องเอ้ย ลงคลองเลยพี่น้อง
คลอง บ่แม่นรถถอยหลังแน่นี่ รถแล่นทางหน้าได้พี่น้อง บ่แม่นคือรถแล่นถอยหลัง เอานั่นพี่น้อง
ปล่อยวางอยู่น้ำคลองพี่น้องเอ้ย
ว่าสินั่นคนขับรถพี่น้อง
ขับรถพี่น้อง ขับรถ สบายดี สบายดี
เสียงรถก็ดังแฮงขนาดพี่น้อง
มาปลดปล่อยทุกข์อยู่น้ำคลองพี่น้อง
มาปลดปล่อยอยู่น้ำคลองพี่น้อง
ปล่อยสิ่งต่างๆที่มันบ่ดีออกไปพี่น้อง จิตใจเฮานี่แหละ
บ่ได้บ่ดีถิ่มไปในน้ำคลอง
ถิ่มน้ำคลองพี่น้อง จิตใจ
ขี่ซาเล้งเนาะ สามล้อพี่น้อง ใส่กล้องหน้าเลย มันจะคือแล่นรถถอยหลังพี่น้อง คือแล่นรถถอยหลัง
เจ้าเหรอไอ้นะ
คือแล่นรถถอยหลังนะ
เออ เจ้า
แล่นรถถอยหลังนะนี่พี่น้อง บ่ได้แล่นทางหน้าเด้อนี่เด้อ ขี่รถถอยหลังก็ได้พี่น้อง ลงคลองพี่น้อง ลงเล่นน้ำคลอง มาปลดปล่อยบ่
ปลดปล่อยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศนำมาฝากพี่น้องนำเนาะ
ปลดปล่อยยัง
สามหนุ่มสามมุมพี่น้อง
มาแบบ มาพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศนี่แหละ
แต่ละมุมเนาะ มุมนั้นมุมนี้ ช่วงนี้มันหามุมยาก มันมีโควิดเนาะ โควิดหลายมันทำได้เนาะ มุมยาก
โควิดไปใส่ก่อน ไปตลาดไทเลยพี่น้อง คันไปได้
ไปตลาดไทเลยบ่
ตลาดสนุมานพี่น้อง
อยู่สนุมานพี่น้อง อยู่สนุมาน ไปตลาดสนุมาน เซิงกับสนุมานพี่น้อง
เจ๊กับเราข้าวแพงไปตลาดตลอด
เออ โอ้ หนองน้ำพี่น้องเอ้ย
น้ำพี่น้องเอ้ย
ไปได้เลยเนาะ
มันแน่นเด้
ที่โน่นได้เนี่ยเอารถวิบากไปยกล้อไปตะคอง ยามแลงเด้
แต่สาวเสียงกินเสียงไม่ได้เสียงรถดอก แต่ว่าเสียงว่าก็ค่อยๆ ได้ยินนิดหน่อย
เปิดนะ ท้ายเปิดนะ
หมอบ้านนอกเพิ่นสิเอาไม้พี่น้อง
เฮ้ย เอาข้อกรอบเป็นตัวนี้ได้นี่
มันไม่เลิกวะ
มันประมาณวาหนึ่งก็ได้ ไม่เลิก เออ เอาไม้กรอบไปตัวนั้นเลย กันไว้พี่น้องเอ้ย
เอาไม้ลงไปพายเฮือบ่
ไปดึงหาเสือกรอบพี่น้องน้ำมันขึ้นย่านมันถ่วมนะ
วันนั้น
สายรอบน้อง
คิดพิษเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เอาใส่
แต่พอได้เห็นว่ามันถ่วมหรอกแต่ย่านมันถ่วม
กันสั้นได้เนาะนี่ก็ไม่เซลฟี่นี่ก็ได้บ่ไม่เซลฟี่นี่ก็ได้เรื่องอยู่
ได้เรื่องเนาะ
ใครอยู่ไหน
ใค
ในเฮือนมีอันนึงเสียวไส้อยู่บ้านนี่
รก็เอามือจับ
แม่นกายแต่ว่าใครแม่แบบนี้แหละ
น้อยๆนั่นนี่ละ
เอามือจับแล้วมันอันนั้น
เสียวไส้ก่อนบัดเมื่อนี่
เอามือจับแล้วมันอันนั้นได้
โอ้ไอเดียที่ดีได้นี่ก็
เอาตัวน้อยไหมจักสิ เอาตัวน้อยก็ได้ต้อง ตัดเอาตัวนี้
มันบ่สั้นเลยกันเฮาเอานี่ใส่เนาะ
ถ่ายจังเบิ้ง
จังอันนั้น
พอดีจังเป็น
โอ้ยดิ้นมันตกใจมันไม่หรอกเราว่างูนะผมนั่นเขาก็จะปบ ย่านงูเลยก็เราว่างูจ้ะ
ว่าเอานี่ใส่ได้เรื่องวะ
เอาทำนี่กระทึงหมอ
ครับ
จะกระตัดหมดแล้ว
แล้วก็สั้นได้แต่เนาะ
ขอให้โชคให้มานเด้อพี่น้องให้ลงไปมื้อนี้กะ
เอามันอันเอาคอมันนะ
นี่โอ้ยมีสั้น
ขอให้โชคให้มานเนาะ
ใช่แล้ว ให้สวกให้มาให้ลำให้รวยพี่น้อง
สุขให้มัน
เดี๋ยวไปพ่อกันอยู่ท่าพุ่นแหละพี่น้อง
หาปลา ทางไปลงกับทหารเนี่ยพี่น้อง
ไปต่ออีกพี่น้องรอบนึง พ่อกันอยู่แคมป์คลองพุ่นล่ะพี่น้อง
ไม่อยู่โคตรก็ได้เลย
พี่น้องฮอดสวนหญ้าพี่น้องอยู่ลงทางลงคลองพี่น้อง
โอ้โห
แม่แง่พ่อ
ฮอดค่ายทหารอันนี้พี่น้อง ฮอดค่ายเจ้านายพี่น้องเฮ้ยบอกแง่คนสิจับ เจ้านายเขาจับเลย รถค่า
ลงไปเลย จับเลย
โอ้อันนี้อยู่ค่าย พี่น้อง บ่าวสินนไปแจ้งสื่อได้พี่น้อง ไปว่าหันสิไปลงคลองกะ นายเพิ่นลัด จดสื่อ จดเสียงพี่น้องเลย จานทับไปผิดระเบียบเนาะพี่น้อง ได้เพิ่นมาแล้วพี่น้อง ไปได้ลงคลองจักเทื่อเลย มานั่น
เคยลงเทื่อนึง
ลงเทื่อนึง
มากับเรามื้อนั่นแหละสองคน
หากบ่ได้เป็นบ่
นั่นบ่ได้ปลาสองตัว
<laughs> ปลาไปถามอยู่แคมคลองพี่น้องเผาบาวซินน มาท่านนี่ก็ได้ตี มาทำพี่ก่อน
จอดพี่น้องก็จอดรถ
วันนี้ก็ลงมาของ
สาวซินนเขาก็มาไปเสนอสื่อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง มือถือผ้าพี่น้อง
ลงกันแล้วลงมายามรอบที่เก่าพี่น้องเอ้ย
หาปูหาปลาพี่น้องเอ้ย
เสือซองมาเนี่ย เสือที่ซองมานั่นเนาะ
ไปนั่นจดสื่อวะ ไม่เซ็งอะนะ บอก
เนี่ยผมก็ไปเถอะขอบเลย แต่ว่าบ่จะถือจดสื่อ
ใครจะดอกกันนะ นี่นะไปกับ 20 บาทมากกับ20
น้ำ ขึ้น
บาทจังนะ
บ่ดอกเพิ่นก็มีแต่ให้บอกขอบสื่อซื่อ
มากก็ต้องได้รายงานสื่อให้เจ้าหน้าที่พี่น้อง บ่รายงานสื่อกับผิดระเบียบเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเพิ่นเอ็ดค่าโควิดมาเนี่ย
ค่าโควิดมา
แล้วมันก็เอ็ดแต่จะก้าวหน้าแล้วก็ยังมาถอยหลังไป
ฮอดคลองแล้วพี่น้อง มาเบิ่งเรือก่อนพี่น้อง น้ำคลองขึ้นพี่น้องมานี่
เบื้องหลังหมอบ้านนอกกำลังถ่ายทำอยู่พี่น้อง
อาณาขามไปนี่แม่นแก่งคันสูงพี่น้องแก่งคันสูงประเทศไทยพี่น้อง มีแก่งคันสูงแล้วก็ นับขึ้นมาทางนี้แม่นสนุมานเนาะพี่น้องอำเภอสนุมานประเทศไทยพี่น้อง อยู่ในแม่นทาคันสูงแก่งคันสูงพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮือเฮาเนาะพี่น้อง เฮือเฮาสิไปหา ยามรอบยามมองพี่น้องหาปูหาปลาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศผู้ บ่าวนั่นกับบ่าวซินนเพิ่นถ่ายทำ ถ่ายวิดีโอเพิ่นพี่น้อง เบื้องหลังการถ่ายทำของเพิ่นเนาะพี่น้อง
ไปพี่น้องลงไปเลย
ไปพี่น้องตอนนี้กำลังสิเข้าเฮือแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเฮือพี่น้อง
ไปหาอยู่หากินมื้อนี้
ฮะ
โอ้ย
บริปิดสัญญาณได้นะ มันต้องได้สบายดีไหมบ่
ไป
บันทึกออกแล้ว
บ่ตัดต่อ
พี่น้อง
แล้วจะบันทึกหรือว่า
บรรยากาศอยู่คลองพี่น้องเอ้ย
จะบันทึกแล้วก็ตัดได้
เงียบเหงา เพราะว่าเฮือคนกับบ่หลายเนาะพี่น้อง อันนี้ทีมงานเฮาเนี่ยกำลังสิเข้าเนาะบ่าวซินน
เอาเฮือ
กับบ่าวนั่นพี่น้องเพิ่นกำลังถ่ายทำเบื้องหลังอันน่ะเพิ่นพี่น้อง กำลังการถ่ายละครพี่น้อง
โอ้มาเทื่อแรกก็ลืมเลยพี่น้อง
ไปเข้าเฮือพี่น้องบัดนี้
ลืมเฮือแล้ว
เบิ่ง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 ส่งขาดบ่นั่น
โอ้ยไว้ก่อนจากอาย
กำลังพี่น้อง
โอ้พี่น้อง คิดเบิ่งพี่น้อง ส่งที่ใส่กันจนขาดเลย
บ่มีบังซื้อ บ่มีเงินซื้อบ่
แพบรรยากาศพี่น้อง
ขี่เฮือขี่แพพี่น้อง
พี่น้องเห็นซ่องเพิ่น
กำลังม่วนซื่นพี่น้อง
อยู่คลองพี่น้องอยู่คลอง น้ำคลองขึ้นลายมันนี่พี่น้อง
เบาสมองพี่น้อง ผ่อนคลายสมอง
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
ผ่อนคลายความเครียดเนาะ
แม่น สวัสดีพี่น้อง
ไอ้สินนท์คือสิบ่เครียดหยังเนาะ
เครียดพี่น้องเครียด8788พี่น้องตอนนี้
ซื้อเลข
ผู้ติดตามก็หลุดบ่บอก
ผู้ติดตามพี่น้องรถ
ผู้ติดตามหลุด
ติดตามรถ
หลุดคือกันหมอก็หลุดพี่น้อง หลุดลงหลายมื้อนี้
พันพี่น้องเอ้ยบ่มีวันนั่นคือสิแม่น
ตื่นนอนมาผู้ติดตามจ้าเพิ่นไปใส่หมดไปเวียกเพิ่นบ่
น้ำขึ้นพี่น้องเอ้ยน้ำขึ้นมัน
ไปกลางๆเลย
น้ำขึ้นพี่น้องเอ้ย
ยามรอบยามอันนั้นพี่น้อง
บ่มือแต่เก้าน้ำบ่ขึ้นก็สิบ่ย่านนะนี่มันลึกๆนะ
แดดพี่น้องเอ้ย
เอาเขามากินลองเฮือพี่น้องเบิ่งเนาะ
อันเลี้ยวไปสุดนี่คือบ้านอันทางบ้านหินคันพี่น้อง ประเทศไทยคือเก่า
แดดอีกเนาะ
แดด
อ่อนกระดอกพี่น้อง ตอนอยู่ในเฮือนผัดบรรยากาศดีอยู่
ลงคลองมาผัดแดดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะ
เดียวเลยพี่น้องเอ้ย
อิหยังพี่น้องอันนี้นะ
คือเสือพี่น้อง
กระปอมกาใหญ่พี่น้องอันนี้
พี่น้อง
กระปอมกาใหญ่เพราะน้ำขึ้นแล้วมันก็ มีหวาดเสียวนิดหนึ่งนะพี่น้อง หวาดเสียวกระปอมกาใหญ่นะไหลไปเลยนะไม่ลบหลู่เด้อพี่น้องบ่ได้ลบหลู่เด้อนี่กระปอมกาใหญ่เด้อนะ
ปลาลาลงอันนี้ได้มือล้างนี้
พระราชถือบ่ พี่น้องตอนนี้กำลังสิยามแหละเนาะพี่น้องกำลังสิฮอดเป้าหมายละ มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
สิได้หรือบ่ได้ไปลุ้นกันพี่น้อง เป็นนายท่ายพี่น้องมา บ่าวนั่นเพิ่นย่านอันน้ำเพิ่นก็เลยอยู่กึ่งกลางพี่น้อง เอาซินอนขึ้น เป็นนายหัวเนาะพี่น้อง
ลุ้นกันพี่น้องไอ้สีนนยามเลยลุ้นกันพี่น้อง
มาเนี่ยก็พี่น้อง
ขอให้โชคให้มานเด้อนะ
มันป่าเนี่ยก็น้ำก็ขึ้นพี่น้อง
สาธุนักบ่หั่นน่ะ
มาลุ้นกันพี่น้องมาลุ้นกัน
เบา
เด้ย
อย่าปากอย่าปากสินะ
พี่น้อง
เราลุ้นพี่น้องเรา
เราต้องกัน
มาเบิ่งพี่น้อง
มาลุ้นกันพี่น้อง
โอ้ยจ้าโอ้ยได้ได้ได้พี่น้อง
แหกมา
มาอีหลีพี่น้องปลาตัวใหญ่แท้น่ะ
เอายังขยับบ่ได้
ปลาแผงก็ได้นี่
4-5 โลบ่ได้น่ะ
ปลาหนังบ่
ปลาดังแดงปลานางพี่น้องปลานาง
ราคาแพงได้ปลานี่นะ
ราคาแพงพี่น้องเนี่ย ประมาณ 4-5 โลบ่จักนี่มันมาน้ำหมอบ้านนอกได้มาเนี่ย ลางแรกแหกมานพี่น้องปลานางปลานางขาว ราคากับแพงพี่น้องปลานี่
แพงได้อันโลละ200 300
มัน
โลละ
ไอ้ชิโนนมันขึ้นมาแล้ว
ได้พี่น้อง
5-6 หมื่น
เจ็บปลาล่า
5-6 หมื่นกีบพี่น้อง ตัวละ200 กว่าบาทพี่น้อง
มานพี่น้องมานลางแรกแหกมาน
ถ้าเบิ่งล้างต่อไปอีกพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่กับ
ประมาณนั้น
เป็นศอกก็ได้พี่น้อง
เพียงศอกประมาณโลพุ่นละพี่น้องว่าโพดเด้อว่า 4-5 โลประมาณโลอยู่นะพี่น้อง
โลแก้วเข่าปะนี่ครับ
อันนี้รอบนี้ครับเฮาสิได้ปล่อยรอบใหม่นะพี่น้องเฮาสิได้ โยนฮึบเลยนะพี่น้อง อีก2-3 มื้อมาจอบอีกเทื่อหนึงพี่น้อง โอเคพี่น้องถ่าไปเบิ่งล้างต่อไปอีกพี่น้อง
มือ
ล้างต่อไปนี่พี่น้อง
ล้างมัน
บ่เดี๋ยวพิดบ่ฟัง
สดๆได้
มาลุ้นล้างนี่อีกพี่น้องเอ้ย
พี่น้องลุ้นกันพี่น้อง
โอ้คือหก
มาเบิ่งพี่น้องล้างนี่
ลุ้น
หางแดงมากบ่จักมา
ตื้นตันใจพี่น้องเอ้ย
เป็นในล้างนี่พี่น้องคืออัน
ขอ
เซเวแท้เลยนี่ เอ้ยเซเว บ่หลายอีหยัง
เวลาได้กินแต่
ให้เบิ่งล้างใหม่อีกพี่น้องว่านั้นบ่ได้แล้วตอนนี้
บัว
น้ำขึ้นมันก็มีหลายอย่าง
มีพี่น้องไม่
มีสิ่งแปลกปลอมมานำกับไผกับบ่ฮู้เนาะกับปลอมกับอิหยังขี้เข็บไม่งอดเท่านั้นพี่น้อง
ได้
เบิ่งอีกพี่น้อง มาลุ้นกันอีกพี่น้องบัดนี้พี่น้อง ผ่านไปกะซองซ้ำล้างกะมาถึงมาเบิ่งลุ้นอีกมาลุ้นอีกตอนนี้พี่น้อง กำลังพี่น้อง ของอีหยังบัดนี้
หัวหรือสิได้รุ่นพี่น้องมาเบิ่งกัน
วันนั้นลงไปปลดของละ มุดเบิ่งว่ามันมีหยังทั้งพื้น
มันอยู่แห่งเซียนน้ำท่านพี่น้อง
ขี้หินเฮาหงาไม้
โอ้ ปลาใหญ่พี่น้อง พี่น้อง เป็นนักเลยพี่น้อง
หางมันดีดน้ำปลาได้แม่เนาะ
ปลาเพี้ยพี่น้อง ตรงเบิ่งนี่ ปลาเพี้ยแล้ว
วับ คือเก่าพี่น้อง
ก็จะมีข่อยมาน
ยังจักดังนี่บัด
มาลุ้นกันอีกล้างนี่พี่น้อง กินแห้วมาสองสามล้างเลย มาลุ้นกันอีกพี่น้อง นางขี้มันวะ เอ้ย
โอ้ย
มันเมืองเชียงนอก
มาลุ้นอีกพี่น้อง มาลุ้นอีก
พี่น้องเอ้ย
เอาให้ดูจักบาทดู หางแดงวับดูหำเอ้ย โอ้ย ขี้หินตื่นเต้นน้องนึงนะ
เพิ่งปลาเพี้ย
ตกกระจายพี่น้อง สงสัยแห้วคือเก่าเนาะพี่น้อง เป็นจังไดล่ะ
เห็นบ่
บ่มีหยังเลยเด้อ
มันหลอดไปแล้ว ลุ้นล้างใหม่อีกต่อไปอีก เพิ่นว่าล้างนี่นะถืก แต่ก่อนนะถืก ถืกตัวใหญ่เลยพี่น้อง ปลาตองอัน 4-5 โลเพิ่นว่า ถ้าเพิ่นบ่ขี้โม้ได้มาเบิ่งมื้อนี้พี่น้อง เห็ดปลอมทั้งหลังมันบ่มื้อนี้นะ ปลอมก้นมันพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง
มานี่ดีกว่าพี่น้อง
ล้างนี่มาลุ้นกันพี่น้อง
ปลาพี่น้อง ปลาเคิ่งก็
ปลาเคิ่งบ่
ยุบยุบยุบ
พี่น้อง
เอ้ยเจ้า
พี่น้อง
เว้าแล้ว พี่น้อง หมานเลยน้องเรานี่
เอ้ย พี่น้อง
พี่น้อง
ผู้ขาคอ ผู้ขาคออันนั้นแน่บาดนี้
ตอนอยู่ในน้ำนี่
เอาขึ้นมาคักหน่อย
อืด
ปาดโต
พี่น้องเอ้ย
ใหญ่พี่น้องใหญ่ มันเคยถืก มันก็ต้องถืกว่าจังหวะทาง
พี่น้อง
ปลามันแล่นเด้พี่น้อง
เหนือฟ้ายังมีฟ้าพี่น้องเอ้ย
เหนือน้ำก็ยังมีปลาอีก เหนือรอบก็มีปลาเข่าอีกพี่น้อง หมานพี่น้องหมาน
ดังนั่นที่ว่าหมาน
โอ้ ใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ถ่าเบิ่งพี่น้อง มันสิใหญ่สุดได้ ถ่าเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
จอกพี่น้อง
ตื่นเต้นหลายมามื้อนี้นี่พี่น้องเอ้ย ม่วนหลายมื้อนี้
พี่น้องนี่ อุ้ย
โอ้ย
มา มา
เป็นตาบ่มั่นใจ
เกือบไปพี่น้อง
พี่น้อง
ตกใจเลยพี่น้องไอ้บ่นั้น
ก็บ่ได้น้อยพี่น้องเอ้ย
ใหญ่พี่น้อง ใหญ่ใหญ่
เกี่ยวกับปลาน้องเขาเนาะ ใหญ่ขนาด
ประมาณ 5 โลพี่น้องนี่
โอ้ย จักหลุดมือขนาดไหน
เออ ว่าวใหญ่หน่อยหนึ่งนะพี่น้อง
นี่ บ่นั้นเปียกบาดเดียว
โทษทีเด้อพี่น้อง ปลา
ไปลุ้นล้างต่อไปอีกพี่น้อง คันได้มานก็ต้องมาน เพราะว่ามากับคนมาน พี่น้อง ไปเบิ่งล้างต่อไปอีกพี่น้อง
มานหมอ
พี่น้อง
มาลุ้นกันอีกพี่น้องเอ้ย
สามแต่ว่า
ไข่
มาลุ้นล้างต่อมาอีกพี่น้องเนี่ย ร้านก็เคยมานเพิ่นว่า ล้างใดที่เคยมานอาจจะมานตลอดพี่น้อง ถ้าลุ้นนำกัน ถ้าเบิ่งได้พี่น้อง
ดองตุ่มๆเลยเด้อพี่น้อง
คือเป็นตาปลาใหญ่แท้รอบใหญ่นี่
อย่าเผาปากด้วยกันได้กะตื่นเต้น บ่ให้ปาก
ผิดหวังอีกพี่น้องรอบนี้ ไปเบิ่งตัวใหม่พี่น้องมานี่
ต่อไปพี่น้อง
เสือกสีแดงๆ นี่มันจะมานได้พี่น้อง มาเบิ่งกันเด้อ
ได้แต่ละเทื่อก็มีแต่เสือกแดงนี่แหละ
เสือกแดงๆ นี่ได้พี่น้อง
เสือกเหลืองมันสิย้ายออกแล้วแหละ ไอ้สินนท์ว่า
สิเปลี่ยนอะไร เสือกเหลือง
เสือกแดงนี่ยอมรับว่ามานอีหลี ด่างนี่ก็สิประมาณปลาแหละพี่น้องเอ้ย
ข้างสลามตัวนี้
ตรงแดง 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 ตรงแดง
น่ะ มันข้างสลามบ่ลงคุ้งขี้ดินท่านพี่น้อง พี่น้อง อันนั้นนี่ฮ่มไม้กะคักพี่น้อง ต้นสามสาใหญ่พี่น้องเอ้ย รอบกะใส่นั่นนี่พี่น้อง รอบดักปลาพี่น้อง นี่มองนี่ ต้นสามสาใหญ่พี่น้องเอ้ย
ต่อพี่น้อง
ถ่าเบิ่งพี่น้อง ถ่าเบิ่ง นี่พี่น้อง อู้ บรรยากาศเย็นนะนี่ อุ้ย เย็นนี่พี่น้อง
อากาศดี
ปลากะสงสัยสิเข้าอยู่ เพราะว่านั่นนี่มัน
เลยพี่น้อง ไอ้ด่างนี่
มันคือนั่นนี่เนาะพี่น้องนี่
แต่ก็ยังด่างหนึ่งที่บ่ได้ด่าง บ่ได้ยามทั้งนั้นเนาะ
นี่
เบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งนำกัน
มาลุ้นนี่พี่น้อง ลุ้นนี่ ดีดน้ำเถอะ หางน่ะไปอยู่ไส หางหลีอยู่ไส
อ่านว่าถืกกับพี่น้องบ่นั้นว่า
ดีดน้ำเต้นเด้ง โอ้ พี่น้องเมื่อยแล้วได้อพี่น้อง
พี่น้องเบิดกำลังใจแล้วได้บาดนี้
เออ เอาพังเบิ่ง เออ เปลี่ยนบรรยากาศ ไปพี่น้องเอ้ย ยามมากันยังอีกยังล้างหนึ่งนะพี่น้อง อยู่เทิงพี่ เพราะว่าลงมาบางหนึ่งนี่เฮาดึงขึ้นมันเข่งนะพี่น้อง ก็เลยปล่อยมันลง ไปลุ้นนำกันอีกล้างสุดท้ายพี่น้อง หมอเป็นนายพรานพี่น้อง ขับเรือพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นก็สินอนนั่งข้างหน้านะพี่น้อง ไปลุ้นกันล้างต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย น้ำคลองอะไรพี่น้อง น้ำขึ้นมีแต่ใบไม้ใบตอกใบลายพี่น้อง ได้สิฮอดหลังสุดท้ายนะพี่น้อง ดึงวังหนึ่งมันบ่ขึ้นสิ ยึกยักยึกยักคือส่งสิปลาถืกพี่น้อง ก็เลยหมอดจักก่อนพี่น้อง ยังบ่ฮอดซ้ำ เอาเบิ่งวันนี้ล้างสุดท้าย ล้างท้ายสุดพี่น้อง อันถืกหรือบ่ถืกก็สิได้ลากันนั่นนี่พี่น้อง
โอ้ย ถือพี่น้องมาสามคนพี่น้อง ต้องสามตัวที่
ถ่าเฮลังสุดท้ายพี่น้อง
ว่ามันเป็นความหวังเดียวของอัน
ของรอบ ในรอบนี้
เออ ในรอบ
ในรอบนี้พี่น้องมาแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง
โอ้ย ถืกคอยคอนแล้วพี่น้องเอ้ย
หางดีดน้ำขึ้น เอ้า
โอ้ย
เซเวพี่น้อง อู้
เสียลากัน
ผิดหวังกันตามเคยพี่น้อง
ลานี่แหละพี่น้อง
ลาเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปได้พี่น้อง แบบบ่ได้ลาได้ดิ มันบ่ได้เด้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เมื่อยหลายแดดกะฮ้อนละ ไปเด้อพี่น้อง ได้สองตัวพี่น้องเอ้ย คือเห็นทางไหนพี่น้อง คือเห็นในคลิปน่ะ ได้สองตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เจ็ดแปดเก้าลังก็ได้สองตัวพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าพี่น้อง